One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าคนที่มีคู่แล้วราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ความรักของราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ว่าความรักในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนพฤศจิกายน ราศีพฤษภน่าจะพบเจอกับความลังเล แต่ว่าลังเลไม่มากนะ ลังเลนิดๆ ลังเลเกี่ยวกับความรักไม่มั่นใจไม่แน่ใจเอายังไงดี เอ๊ะเขารักเราจริงหรือเปล่า เขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่า เขาเป็นอะไรนะ แอบสงสัย แอบลังเล แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ท้ายที่สุดไพ่บทสรุปยังเป็นไพ่ Ace of Wands ซึ่งมันแปลว่าคุณยังปรับความเข้าใจกันได้ คุณยังเริ่มต้นกันต่อใหม่ คุณยังปรับความคิดให้มันตรงกันแล้วเริ่มกันใหม่ จูงมือกันไปในความรักครั้งนี้ใหม่ ทั้งที่ ก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณก็อาจจะมีความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจนะคะ เกี่ยวกับความรักก็ตาม แต่ว่าไพ่ตัวตนนะ ตัวตนสิ่งที่คุณจะต้องเจอดูเหมือนว่าราศี พฤษภอาจจะต้องเจอการทะเลาะเบาะแว้งหนักหน่อยแหละค่ะ แล้วก็การถอยกลับมารักตัวเอง และอาจจะมีใครบางคนโปรยเสน่ห์เอาเป็นว่าราศีพฤษภคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเดือนพฤศจิกายน พลังงานอาจจะสลับกันนะ อาจจะเป็นตัวคุณที่อ่อยอยากโปรยเสน่ห์ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ จะมีใครบางคนอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยการอ่อยนิดๆหน่อยๆ ถอยกลับมารักตัวเอง แล้วก็ทะเลาะกันบ้าง ทะเลาะกันแบบมีปากมีเสียงเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายลงมา แต่ว่าไม่เลิกกันนะ คุณแค่รู้สึกลังเลว่ามันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ลังเลเลือกระหว่างสองคน หรือเลือกอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำอะไรให้คุณลังเลก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณยังไปต่อด้วยกันนะ เพราะว่าคุณยังปรับความเข้าใจกันได้ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกัน มันจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว ถ้ามีปัญหาก็คือคุณจะลังเลเกี่ยวกับความรักไม่รู้ว่าอะไรมาทำให้คุณลังเลนะอ่ะมาดูกันต่อว่าคู่ของคุณเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ คู่ของคุณค่ะ คู่ของคุณเขารอดูนะเขารอดูแบบใจเย็นว่าในเดือนนี้ความรักมันจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะรอดูไปเรื่อยๆค่อนข้างใจเย็นนะคะแล้วเขาก็จะพยายามนิ่งนิ่งแบบประสบความสำเร็จนิ่งแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมันเป็น ชัยชนะมันเป็นการที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่นิ่งเฉยแบบไม่สนใจอะไรไม่ใช่แบบนั้นนิ่งเพื่อสยบทุกอย่างนะคะคู่ของคุณเขารู้สึกแบบนี้เขารู้สึกว่าเขารอดูดีกว่าแล้วก็เขาเองหรือคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าช่วงนี้มีปากเสียงที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ตั้งใจคำพูดเล็กๆที่ผิดหูคำพูดที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากนักไม่ได้คิดว่าคำพูดมันจะเลยเถิดขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการพูดคุยกันก็เป็นได้พูดคุยแล้วผิดหูทำให้ทะเลาะกันนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาหรือถ้าไม่เช่นนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย กำลังสื่อสารกับใครบางคนในลักษณะของการโกหกการที่ไม่ตรงพูดไม่จริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องกามารมณ์เยอะ ซึ่งในเรื่องนี้คู่ของคุณเขาอาจจะเป็นแบบที่ไพ่บอกก็คือคู่ของคุณอาจจะโกหกพูดผิด หูติดต่อสื่อสารกับใครบางคน มีกิ๊ก <laughs> เป็นไปได้หมดเลยนะ คือไพ่2ใบ3ใบเนี้ยนะอ่ะเอาตรงๆเลยนะ คู่ของราศีพฤษภอาจจะเป็น เองหรือคู่ของราศีพฤษภอาจจะคิดว่าราศีพฤษภเป็นและนี่แหละมันน่าจะเป็นเหตุผลแห่งความลังเล ความรู้สึกลังเลเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้คือ ไม่ใครก็ใครนี่แหละในเขาหรือเราที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งติดต่อกับใครบางคนหรือเปล่ากำลังโกหกอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังติดต่อกับกิ๊กอยู่หรือว่ามีความสนใจในเรื่องทางเพศที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองหรือเปล่ามากๆทางเพศหรือเปล่าอ่ะและคู่ของคุณนะสิ่งที่เขาทำก็คือเขารอดูเขาไม่ทำอะไรนอกจากรอดูนะคะซึ่งตัวเขาเองอาจจะทำเองหรือตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าราศีพฤษภเป็นคนทำก็เป็นไปได้พลังงานอาจจะสลับกันนะคะและนี่แหละคือสาเหตุแห่งความลังเลที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีพฤษภคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภค่อนข้างคิดหนักคิดมากรู้สึกเหมือนถูกทำร้ายจิตใจจากคนรักมากๆรู้สึกเจ็บเข้าไปลึกๆรู้สึกคิดมากคิดหนักเจ็บลึกประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของราศีพฤษภซึ่งมันอาจจะสลับกันก็ได้พลังงานระหว่างคุณกับเขาอาจจะสลับกันใครเป็นผู้กระทำใครเป็นผู้ถูกกระทำอาจจะสลับกันได้นะคะ อ่ะราศีพฤษภแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าเจ็บแค่ไหนค่ะราศีพฤษภยังรู้สึกว่ายังคุยกันได้ยังปรึกษากันได้ยังดูแลกันได้อยู่ยังมีความจริงใจให้กันอยู่สูงมากคุณรู้สึกและสัมผัสได้และคุณรู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญมากๆสำหรับคุณคุณคือคนสำคัญมากๆสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลังเลแค่ไหนรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนดูเหมือนว่าคู่นี้ยังไม่เลิกกันง่ายๆยังเคลียร์กันได้อย่างที่บอกอะนะอย่างที่ไพ่ดูมาตอนแรกว่ายังเคลียร์กันได้งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วถ้ามันเจอสถานการณ์อย่างนี้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยราศีพฤษภควรทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีพฤษภคะแน่นอนค่ะคุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกอยากโปรยเสน่ห์ใช้เสน่ห์เดิมๆที่คุณเคยมีเนี่ยโปรยเสน่ห์ออกมานะคะทำได้นะคะ <laughs> คุณอยากทำทำได้ทำกับแฟนคุณก็ได้อ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินหนีไปในความรักครั้งนี้ดูเหมือนมันมีปัญหารู้สึกน้อยใจรู้สึกแย่รู้สึกอยากเดินหนีไปรู้สึกอยากจะจบแม้คุณจะรู้สึกอย่างนี้ก็ตามนะไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณควรทำก็คือควรจะทำหน้าที่ของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ทำหน้าที่แฟนที่ดีทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ให้แฟนทำตัวเป็นผู้หญิงที่น่ารักถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ควรทำหน้าที่ของผู้ชายให้ดีนะคะก็คือดูแลผู้หญิง take care ผู้หญิงเอาใจใส่ผู้หญิงนะคะแล้วก็ เป็นผู้ชายเป็นคนที่ปรึกษาได้คุยได้สำหรับผู้หญิงให้คุณทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีก่อนเพราะว่าคุณทั้งสองคนยังไปไหนจากกันไม่ได้เพราะคุณยังซื่อสัตย์ต่อการรักกันด้วยความจริงใจคุณยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วมันอาจจะเป็นแค่ความลังเลเล็กๆมีอะไรเกิดขึ้นเข้ามานิดๆไม่เยอะแล้วก็ยังไม่รุนแรงนะคะเพราะว่ายังพอที่จะปรับความเข้าใจกันได้ขอให้ปรับความเข้าใจกันดูนะคะแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ไม่มีคู่ไหนที่ประสบความสำเร็จโดยไม่มีเรื่องพวกนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะประสบความสำเร็จได้ในความรักก็คือคุณต้องผ่านเรื่องพวกนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็ยังอยู่คู่กันอยู่โดยผ่านไปด้วยกันนะไม่ใช่ผ่านไปคนเดียวโอเคขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ